เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ไม่ได้
อ่ามาตรฐานนะ
ตระตระมาตระ
ตระ อืมมาตรฐาน อ่าอะไรนะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ตาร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 า
จะเอาจะเอา
เออจะเอา
จะเอา
จะเอาหวัดหวาดคำ
จะเอา จะเอาจะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
พุทธนาสนาเป็นสิ่งนั้นเลยนะคะ
นะปรังนปิอัตตานังวิหิงสติไม่พึงเบียดเบียนคนอื่นและแม้แต่ตนเอง
นะนวิยาตติโตผู้ฉลาดไม่ควรท้อแท้นะครับ
และขอเชิญคุณผู้ชมนะคะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ชื่อบัญชีชาวไทยร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้ค่ะบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสำนักเพลินจิตรับบริจาคเป็นเงินเพื่อจัดหาสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวเจ็ดสีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ